สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆราชันชุดขาวทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนัดกาสติยานะฮะ อัปเดตข่าวสารรายวันยามเย็นประจำวันพฤหัสบดีที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสโมสรกันเหมือนเดิมนะครับ เอ็มบัปเป้หาบ้านแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมก็คือการอัปเดตล่าสุดของเอ็มบัปเป้นั่นแหละครับ ตอนนี้นะฮะทั้งแม่ทั้งเจ้าตัวนะครับ มาหาบ้านในสเปนแล้ว เดี๋ยวเราไปตามกันนะครับ บอกเลยนะ ไม่ใช่มีแค่เอ็มบัปเป้นะครับ มีอีกหนึ่งคนนะมาหาบ้านด้วย <laughs> นะครับ แล้วก็มีข่าวของดราม่านะฮะวินิซิอุสที่อันที่จริงเป็นดราม่าที่เกิดในฤดูกาลที่แล้วเนาะกับบาเลนเซียในสนามเมสตายานั่นแหละนะครับ แต่ยังไม่จบนะครับ ยังมีรายละเอียด จนมาถึงในฤดูกาลนี้เนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังกันว่าทำไมมันยืดเยื้อมาถึงตอนนี้นะครับ และปิดท้ายด้วยเลนี่โยโรนะครับผมก็เป็นการอัปเดตล่าสุดเหมือนกันนะฮะกองหลังจากลิวนะครับทั้งหมดนี้เดี๋ยวเราไปอัปเดตกันนะครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ให้กันก่อนสำคัญมากๆนะครับ คลิปเมื่อวานโอ้โห คือเท่าไหร่วะ140 กว่าไลค์นะฮะโอ้โหแฟนชุดขาวสุดยอดว่ะ ขอบคุณมากจริงๆครับขอบคุณมากครับ วันนี้ขอแบบนั้นด้วยนะครับ และสิ่งสำคัญจริงๆ ก็ต้องไปขอบคุณสปอนเซอร์กันก่อนนะครับ ใครที่ยังไม่มีกลุ่มกิจกรรมและกลุ่มทัศนะไปที่ทีนติดบอลนะครับคอบอลตัวจริงต้อง @teen99 กลุ่มนี้เข้าฟรี แต่ถ้าใครอยากพบกับกูรูลูกหนังทั่วทั้งประเทศนะครับ รวมไปถึงทัศนะลีกเล็กลีกใหญ่จัดหนักจัดเต็มก็ไปสมัครสมาชิกกันได้นะครับ สมัครแล้วรับไปเลยซื้อฟุตบอลลิขสิทธิ์แท้ฟรี หรือเลือกรับของลิขสิทธิ์อื่นๆได้นะครับ ส่วนโปรโมชั่นประจำเดือนนี้เป็นโปรโมชั่นแจก iPhone 15 Pro Max จำนวน 19 เครื่องนะครับ วันนี้ วันสุดท้ายแล้วครับ 29 กุมภาพันธ์ ต้องสมัครสมาชิกภายในวันที่ 1 ถึง 29 นี้เท่านั้น แต่วันนี้วันสุดท้ายแล้วไปสมัครกันไปลุ้นกันนะครับ และไปทายผลสกอร์กันมีทุกวันมีทุกคู่ทายถูกลุ้นรับเงินรางวัลไปใช้ฟรีๆนะครับ และสุดท้ายกิจกรรมลุ้นเสื้อ Waldix Oversize Jersey กว่า 200 ตัวอันนี้ก็จะหมดเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็วันสุดท้ายเหมือนกันนะครับ ทุกอย่างครบจบที่เดียวที่ @teen99 อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะครับอ่ะทุก โปรโมชั่นทุก ad ไปลุ้นกันได้นะครับ กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฮะสำคัญมากๆนะครับ แล้วก็ไปอัปเดตข่าวแรกกันเลยครับประธานเป้นะฮะ โอ้โห คืออาทิตย์ที่แล้ว <coughs> ข่าวประธานเป้ทั้งอาทิตย์นะครับ จนต้องมาคุยกันใน Madrid Talk on Friday ใช่ไหม แต่ ฤดูไอ ตั้งแต่อาทิตย์นี้เนี่ยข่าวประธานเป้มาเพียงแค่2วันเองนะครับซึ่งอ่ะเราก็อันที่จริงอ่ะเราก็รู้อยู่แล้วแหละนะว่ามันมี ทิศทางและมันมีแนวโน้มแหละที่เราจะได้อยู่ละนะครับแต่อันนี้เป็นการอัปเดตความเคลื่อนไหวของเขาแล้วกันนะครับ ทาง Diario ไม่ใช่สิทาง Relevo นะครับ Diario AS ไม่ใช่นะฮะทาง Relevo นะครับขึ้นเป็น Breaking บอกว่าเฟซ่าลามารีนะครับคุณแม่ของเอ็มบัปเป้เนี่ยเดินทางมายังกรุงมาดริดนะครับ ไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับเพื่อหาบ้านให้กับลูกชายนะฮะไม่เพียงแต่เท่านั้นคุณแม่เฟซ่าเนี่ยยังมาสรุปรายละเอียดต่างๆในการใช้ชีวิตของเอ็มบัปเป้ในกรุงมาดริดด้วยนะครับเอาจริงเขาบอกว่า มาคุยกับมาดริดด้วยว่าแบบ อยู่ตรงย่านไหนดีนะฮะประมาณว่าปรึกษาโอ้โหถ้าปรึกษาขนาดนี้ไม่รอด <laughs> นะครับเอาจริงนะบางคนเนี่ยตอนนี้ก็ยังปักใจอยู่นะแบบไม่มาหรอก ไม่ใช่ไม่มาหรอกสิรอชูเสื้อดีกว่าแต่ผมคิดว่าไอ้ตรงเนี้ย เกือบ 100% แล้วนะคือแม่มาหาบ้านแล้วคุณจะเอาอะไรอีก <laughs> ใช่ไหมนะ ไม่ใช่เพียงแค่เท่านั้นนะครับตามรายงานระบุว่าไม่ใช่เพียงแค่เอ็มบัปเป้นะฮะที่มาหาบ้านในกรุงมาดริดนะฮะมีอีกหนึ่งคนนะครับก็คือนี่ เอนริกนะครับเอนริกเฟลิเป้นะครับที่เราเซ็นก่อนหน้านี้แล้วก็ปล่อยยืมให้กับต้นสังกัดอย่างพาเมลัสเนี่ยแหละเขาบอกว่าก็มาหาบ้านในย่านมาดริดเหมือนกันนะครับแต่สำคัญคือมาหาบ้านแถวแถวกับเอ็มบัปเป้เลย จะอยู่ใกล้ๆกันโอ้โห สุดยอดนะฮะ อยู่เป็นอันนี้บอกว่าอยู่เป็นคืออยู่ใกล้ๆเอ็มบัปเป้เอ้ยมีอะไร พี่เดี๋ยวผมไปบ้านพี่ได้ไหมไปปรึกษาอันนี้หน่อยอะไรประมาณนี้แซวนะแซวนะ <laughs> นะอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับผมแต่คือตอนนี้ คือแน่ๆเลยอ่ะ ทางเอนริกเนี่ยคือประมาณว่าแบบการหาบ้านอ่ะคือน่าจะได้น่าจะใกล้ที่จะได้ละเพราะว่าเขามาที่สเปนหลายรอบแล้วนะครับผมส่วนเอ็มบัปเป้เนี่ยก็คือเป็นตอนนี้ยังเป็นช่วงแรกนะครับที่คุณแม่เขาเดินทางมานะฮะทั้งตัวเขาด้วยนะครับเพื่อมาหาบ้าน นะผมว่าก็น่าจะเป็นอย่างที่ผู้สื่อข่าวโรด้าจากรีเลโบเนี่ยแหละเขาบอกนะครับก็คือน่าจะอยู่ในย่านเดียวกันนะครับในกรุงมาดริดแพงแน่นอนนะครับบ้านคนรวยเอาง่ายๆเลย <laughs> นะครับแล้วก็ไปอัปเดตกันหน่อยนะครับในเรื่องการเหยียดผิววินิซิอุสในสนามเมสตายานะครับ ถามว่าโอ้โหทำไมมาถึงตอนนี้นะก็ต้องบอกว่าอันที่จริงอ่ะตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วมันยังไม่ได้มีข้อสรุปอะไรนะครับจับตัวคนนู้นคนนี้ไม่ได้นะครับอ่ะมาฟังการอัปเดตตรงนี้กันหน่อยนะครับจาก Diario As อันนี้ของจริงแล้วนะครับ Diario As บอกว่าวินิซิอุสจูเนียร์นะครับปีกตัวเก่งของเรอัลมาดริดไม่ได้ให้การกับผู้พิพากษานะครับว่าแฟนๆทั้งหมดในสนามเมสตายาเนี่ยเป็นคนเหยียดผิวเขานะครับเดี๋ยวทุกคนอย่าเพิ่งงงเดี๋ยวผมมาอธิบายให้ฟังนะครับ โดยที่ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับมีทนายคนหนึ่งนะครับออกมาบอกว่าวินีเนี่ยได้กล่าวหาแฟนๆฝั่งบาเลนเซียทุกคนนะว่าแม่งเหยียดผิวกูนะครับ โดยก่อนหน้านี้นะครับทางสำนักข่าว EFE นะได้ออกมาเปิดเผยภาพวิดีโอขณะที่วินิซิอุสชี้นิ้วนะฮะไปยังกลุ่มแฟนบอลของทาง บาเลนเซียในสนามเมสตายานี่แหละและแกะคำพูดแกะคำพูดอีกแล้ว แกะคำพูดจากปากของวินิซิอุสนะครับแล้วเขาระบุเลยนะครับว่าวินิซิอุสเจาะจงเฉพาะกลุ่มเท่านั้นไม่ได้แบบบอกว่าทั้งหมดทั้งสนามที่เป็นแฟนบอลของบาเลนเซียนะครับและล่าสุดนะครับวินีนะฮะออกมาบอกว่าจะไม่ขึ้น press conference นะครับก่อนเกมในนัดที่จะไปเยือนบาเลนเซียในคืนวันเสาร์ที่ 2 มีนาคมนี้นะครับเนื่องจากไม่มั่นใจในมาตรการการเหยียดผิวของทางฝั่งบาเลนเซียนะครับมาผมมาสรุปให้ฟังนะครับคือ ช่วงแรกของข่าวเขาบอกว่า มีทนายคนหนึ่งใช่ไหมที่กล่าวหาว่าวินิซิอุสนะครับเป็นคนที่พูดทั้งหมดว่าแบบโอ้โหแม่งทุกคนในสนามที่เป็นแฟนบอลบาเลนเซียเนี่ยแม่งเหยียดผิวผมนะครับแต่พอทางสำนักข่าว EFE เนี่ยเอา คลิปเนี่ยไปเปิดในรายการนะครับกระจ่างแจ้งกันมาเลยทีเดียว <laughs> นะว่าวินิซิอุสชี้ไปแค่กลุ่มนั้นนะครับคือทนายคนนี้แม่งเสียมจะบอกให้วินิซิอุสว่าประมาณว่าแบบ มึงแม่งเหมารวมอะอะไรประมาณนั้นนะครับแต่สุดท้ายนะครับสื่อสำนักข่าวถามว่า EFE สำนักข่าวใหญ่ขนาดไหน เขาไม่เชิงเป็นสำนักข่าวเกี่ยวกับกีฬาโดยตรงนะครับ ประมาณเกี่ยวกับข่าวเศรษฐกิจของประเทศของสเปนนั่นแหละนะครับถ้าเปรียบเทียบก็ประมาณว่าแบบรอยสเตอร์อะไรประมาณนั้นอ่ะ สื่อเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งมันก็ข่าวเนี่ยมันเล่นได้ไงเขาก็เอาไปเล่นกันนะครับและล่าสุดก็คือ ปกติแล้วการ press conference จะมีนักเตะ1คนใช่ไหมกับโค้ชนะครับอย่างอันเช่อีก1คนแต่เขาเลือกตอนแรกอ่ะเขาเลือกให้วินีนี่แหละเป็นคน press conference นะครับแต่วินีบอกผมไม่ press ผมจะให้คนอื่นแล้วกันผมขอไม่ขึ้นดีกว่าผมไม่มั่นใจแบบว่าเดี๋ยวเผื่อคนมีแบบ ยังไงดีมีนักข่าวยิงคำถามเกี่ยวกับเรื่องเหยียดผิวผมขี้เกียจตอบผมไม่อยากตอบไม่อยากยุ่งแล้วแบบนี้อยากโฟกัสแค่การเล่นในสนามเท่านั้นอันนี้ก็ดีนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะขึ้น press นะเดี๋ยวค่อยมาดูกันขอคนเดียวนะอีกคนหนึ่งอย่าเลยนะพี่โทนี่ <laughs> อย่าขึ้น press คนอื่นได้หมดนะครับ และไปปิดท้ายด้วยเลนี่โยโรกองหลังนะฮะตัวเก่งของริวนี่แหละนะครับ เป็นการอัปเดตของผู้สื่อข่าวฟาบิสฮอกกินนะครับจาก RMC Sport นะครับคือสื่อ RMC Sport เนี่ยต้องบอกว่าถ้าเฉพาะสื่อนะเป็นสื่อ tier หนึ่งนะครับของฝั่งฝรั่งเศสแต่ถ้าฟาบิสฮอกกินเนี่ยผมว่าประมาณ tier 2นะเขาว่าไงบ้างมาลองฟังกันหน่อยนะครับเขาบอกว่าเลนี่โยโรกองหลังดาวรุ่งวัย 18 ปีของลิวนะครับยังคงเป็นที่ชื่นชอบของหลุยส์กัมโปสอะไรมาเกี่ยวกับหลุยส์กัมโปสนะเดี๋ยวผมมาสรุปเหมือนกันนะครับข่าวนี้ เขาบอกว่าหลุยส์กัมโปสเนี่ยที่อาจจะย้ายไปเรอัลมาดริดพร้อมกับเอ็มบัปเป้นะครับโดยนักเตะจะหมดสัญญากับต้นสังกัดอย่างลิวในปี 2025 และมีทีมใหญ่เกือบทุกทีมในยุโรปนะครับให้ความสนใจซึ่งหนึ่งในนั้นคือเรอัลมาดริดนะครับ <laughs> ชี้มาที่ตัวเองเลยนะครับโดยข้อเสนอนะครับยังขึ้นอยู่กับทางลิวเนี่ยว่าจะ ตั้งค่าตัวเท่าไหร่ตามที่ต้องการซึ่งก่อนหน้านี้ออกมาเป็นข่าวว่าประมาณ 50-60 ล้านบางสื่อ70 ล้าน 80 ล้านก็มีนะครับผมแต่สิ่งสำคัญคือลิวนะครับบอกเขามองว่าโยโร่เนี่ย เป็นแบบเพชรเม็ดงามในตำแหน่งเซนเตอร์นะกองหลังของทีมมากๆนะครับคือเอาจริงไม่อยากปล่อยนั่นแหละนะครับแต่ถ้า มันคุยแล้วมันไม่ได้อะ โยโร่จะย้ายเพราะว่ามีทีมใหญ่สนใจเนี่ยก็อาจจะตั้งในราคาที่สูง นะครับอันนี้เป็นส่วนของฟาบิสฮอกกินก็ต้องบอกว่าข่าวส่วนนี้นะคือเขาไม่ได้แบบเจาะจงแค่เรนี่โยโร่คนเดียวนะครับคืออันที่จริงเขาพูดถึงเรื่องเอ็มบัปเป้นั่นแหละนะครับการย้ายไปมาดริดหรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่เขาพ่วงของเรนี่โยโร่มาเป็น1 part นะผมก็เลยเอาส่วนนั้นแหละมารายงานให้ฟังนะครับส่วน ที่เขาบอกว่าทางลิวอะนะครับที่เขาบอกว่าทางลิวกับโอกัมโปสนะครับผมไม่ใช่สิต้องบอกว่าทางโอกัมโปสนะครับชื่นชอบนะครับทำไมมันจะเกี่ยวข้องตรงนี้โอกัมโปสตอนนี้เป็นผอ.กีฬาของฝั่งเปเชนะครับที่มีข่าวว่าจะย้ายนะฮะจะย้ายมาพร้อมกับเอ็มบัปเป้ย้ายมามาดริดนะครับซึ่งเขาก็ชื่นชอบนะชื่นชอบ เลนี่โยโรเหมือนกันและอาจจะเป็นคนเจรจาให้ ส่วนนี้แหละที่มันมาโยงกัน นะครับผมไม่ได้โยงนะสื่อโยง <laughs> นะครับอยากได้เหมือนกันนะครับหลายๆคนก็บอกว่า ซื้อแบ็ค แล้วซื้อกองหน้าแล้วกองกลางเต็มแล้ว ขอเซนเตอร์สักคนขอแบ็คขวาสักคนนะครับไม่แน่นะเว้ยเซนเตอร์เนี่ยลองมาดูกันนะครับแต่แพงแน่ๆนะฮะ โอเคและไปแถมข่าวกันนิดนึงนะครับ เห็นท่านเทพไหมตายังช้ำอยู่เลยนะที่โดนโอกัมโปสนี่แหละ ไม่ใช่โอกัมโปสดิโอกัมโปสใช่โดนโอกัมโปสนะครับ ที่โดนศอกแล้วก็ตาช้ำอยู่นะฮะ คือเขาบอกว่าท่านเทพนะฮะไปดูเกมยูฟ่ายูทลีกนะครับที่ชุดจูเบนิลเอนะครับของทางอาโบโลเบลัวนี่แหละชนะอาเบไลป์ซิกนะครับ2-0เขาบอกว่าพอท่านเทพไปทีมชนะเลย เขาแซวกันนะไม่ใช่หรอกคือ ไอทีมจูเบนิลเอมันเก่งอยู่แล้ว นะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้นะกันนะครับผมคือข่าววันนี้ดูเหมือนจะน้อยเนาะแต่ก็มีอัปเดตให้ทุกวันนะครับก็ติดตามข่าวกันไปในทุกๆวันแล้วกันนะครับ ก่อนจากไปขอฝากสปอนเซอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครที่ยังไม่มีกลุ่มกิจกรรมและกลุ่มทัศนะไปที่ทีนติดบอลนะครับ คอบอลตัวจริงต้อง @teen99 กลุ่มนี้เข้าฟรีนะครับ แต่ถ้าใครอยากพบกับกูรูลูกหนังทั่วทั้งประเทศนะครับ รวมไปถึงทัศนะลีกเล็กลีกใหญ่จัดหนักจัดเต็มก็ไปสมัครสมาชิกกันได้นะครับ สมัครแล้วรับไปเลยเสื้อฟุตบอลลิขสิทธิ์แท้ฟรี หรือเลือกรับของลิขสิทธิ์อื่นๆได้นะครับ ส่วนโปรโมชั่นประจำเดือนนี้เป็นโปรโมชั่นจาก iPhone 15 Pro Max จำนวน 19 รางวัลนะครับ แต่ต้องสมัครสมาชิกภายในวันที่ 1 ถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้น วันนี้วันสุดท้าย ใครอยากได้ iPhone ไปสมัครสมาชิกกันนะครับ และไปทายผลสกอร์กันมีทุกวันมีทุกคู่ทายถูกลุ้นรับเงินรางวัลไปใช้ฟรีๆนะครับ และสุดท้ายกิจกรรมลุ้นเสื้อ Warrix Oversize Jersey กว่า 200 ตัว อันนี้ก็ภายในเดือนนี้เท่านั้นเหมือนกันนะครับ ทุกอย่างครบจบที่เดียวที่ @teen99 อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วย แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่นะครับผม เจอกันใหม่ในไหน ใน Madrid Talk on Friday นะครับ พรุ่งนี้มีไลฟ์สดกับสมตุ๋ยวัยรุ่นชุดขาวที่ช่องนัดกาสตียานี่แหละนะครับสำหรับวันนี้นัดกาสตียาขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ